ค่ะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับ วันนี้ขออนุญาตพูดถึง
なんや、
การขัดเกลาตาประทับอ่า
珍しいね。僕に話しかけるやなんて。
แล้วก็ทุกอย่างเลยแล้วกันอันนี้คนถามเดี๋ยวขอเอาเอาแบบฉบับเดียวจบไปเลยแล้วกัน แล้วก็พันธะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มถึงการขัดเกลาเลเวลสามก่อน การขัดเกลาคืออะไรก็คือ เพื่อนๆจะต้องมีตาประทับห้าดาวก่อน เสร็จแล้วกดคำว่าพัฒนากดคำว่าขัดเกลาอ่ะ มันจะใส่ทั้งหมดสิบดาวใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสุ่ม skill ตรงนี้มาครับ อันนี้เดี๋ยวหมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะพูดก่อนนะว่าแต่เดี๋ยวจะพูดว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต้องส่วนใหญ่เขานิยมอะไรนะครับ ประมาณนี้ คืออันเนี้ยจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบไม่ชอบแต่ว่าเดี๋ยวหมีก็จะพูดเป็นตัวๆไปนะ เอาแบบไล่เลยนะ ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นของงินอย่างเงี้ยอ่ะงินหมีว่าใช้โจมตี skill ต่อสู้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันชาร์จอะสามครั้งเลย หรือว่าจะเป็นในส่วนไม้ตายก็ได้ อันนี้คือความเป็นส่วนตัวนะ เนี่ย skill ต่อสู้ชาร์จสามทีอะวิธีการทำเลเวลสามใช่ไหมครับ ก็คืออ่ะอันนี้สมมุตินะหมีเป็นสนับสนุนใช่ปะเนี่ย อันนี้หมีจะอยู่อะไรเนี่ยสายสายสนับสนุน อันนี้อันนี้ไม่ตรงกับงินเลยครับ อันนี้คือกากกากโคตรเลยอะเนี่ย อันนี้เห็นปะวิธีการก็คือให้เพื่อนๆหาสามอันเนี่ยตาประทับเนี่ยให้ใส่ออฟเดียวกันสามอันแค่นั้นเองครับอย่างสนับสนุนเห็นไหมก็ใส่สนับสนุนออฟเดียวกันเนี่ยสามอันสามอันก็คือเนี่ยครับใส่เนี่ยเนี่ยอันซ้ายอันกลางอันขวาให้มันออฟเดียวกัน ถ้าคนละออฟมันจะไม่เลเวลพัฒนา อันนี้ไม่ตรงเลยยุทธศาสตร์ อ่าเดี๋ยวหมีบอกวิธีการเพิ่มเลเวลก่อนแล้วกัน อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตของเอาอิจิโกะออกก่อน อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู อุราฮาระ เนื่องจากว่าอุราฮาระหมีมี skill ท่าไม้ตายเลเวลหนึ่งอยู่เห็นไหมนี่ของของอิจิโกะก็เป็นท่าไม้ตายครับเห็นไหมเออผมเล่นสายหมัดน่าเศร้า สายหมัดเดี๋ยวหมีคิดว่ายังไงก็เข้าแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดไปเข้ารอบนี้มันจะไม่มีตัวเล่นแล้วไง มันก็จะกากที่สุดมันมันว่าหมีว่าไม่ใช่ สายหมัดไปรอเลยครับ ซุยฟง แต่ว่าตอนนี้ spoil ที่มาแรงที่สุดน่าจะเป็นไอเอ่อพี่กิมจอนะ ซุยฟงแล้วก็มายูริสามตัวแค่นั้นแหละ เออคุณปู่เก็บไว้ได้เลยคุณปู่นาน คุณปู่นี่ โอ้โห ช่วงไอเซนบุกไอ้นั่นน่ะโซไซตี้นานอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมีใส่เห็นไหมเขาเขาจะเขียนว่า skill ท่าไม้ตายขึ้นมาให้เห็นเลยครับ เห็นไหมก็คือการที่เราใส่เอ่อขัดเกลาออฟเดียวกันเห็นไหมอันนี้เป็นท่าไม้ตายเห็นไหมท่าไม้ตายแค่นั้นเองครับ วิธีการดูใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบสังเขปไปเลย เห็นไหม skill ท่าไม้ตายขั้นสอง skill ท่าไม้ตายเลเวลเอ่อขั้นสองคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราสามารถเช็คได้ครับ ตอนแรกหมีก็เข้าใจผิดนึกว่าใส่ออฟเดียวกัน เพราะว่าอันเนี้ยมีคนบอกหมีเยอะมาก แต่ว่าหมีคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ต้องตามนี้แหละครับประมาณนี้นะ ใครทำพลาดก็ทำใหม่ก็ได้หมีก็ทำพลาดไปเยอะไม่เป็นไรครับ ก็หาออฟเดี๋ยวหมีจะบอกวิธีรีทำเอ่อขัดเกลาให้จบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยตามประทับอย่างอื่น เรียงทีเดียวเอาแบบว่า guide newbie ผู้ผู้เล่นใหม่มาเล่นเก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่าแต่ถ้าเกิดสมมติหมีถอดไปอันหนึ่งใช่ป่ะตะกี้มาเลเวลสองใช่ป่ะอ่ะถอดออกไปอ่ะชัดเจนเห็นไหมครับ โอ้ย มีถอดผิดอัน โหตกกระจายเขินเลยตะกี้ ถอดผิดอัน ถอดผิดอัน ขออภัย นี่นี่ขอเอาเอาเอาออฟอิจิโกะออกเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเลเวลหนึ่งจะกลับกลายเป็นแค่ยี่สิบห้าอ่ะถ้าเกิดสมมติหมีอยากจะเลเวลสามทำไงใช่ปะไปหาออฟเดียวกัน แต่อันนี้คือหมีใส่ให้ดูไงอุราฮาระหมีไม่มีออฟเดียวกันก็เลยต้องใส่แบบนี้ เอาเลยของเอ่อเอา option เนี่ยของ skill ขัดเกลามาใส่ให้ตรงกันแค่นั้นเองครับอ่ะถ้าเกิดสมมติหมีจะเลเวลสามหมีก็แค่รีออฟเนี่ยหรือว่าจะเอาเอ่ออะไรรีออฟอันเนี้ยให้มันเป็นท่าไม้ตายแค่นี้ครับก็จะเลเวลสามแค่นี้จบแล้ว สรุปสรุปสำหรับการขัดเกลานะเผื่อใครเข้าใจผิดยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับ เนี่ยสมมุตินะ เนี่ยถ้าเกิดหมีจะเอาให้มันเลเวลสามหมีก็เอารีให้มันเป็นท่าไม้ตายเนี่ยครับนี่ อีกออฟหนึ่งก็คือเอาง่ายๆเป็นเลเวลสามคือก็คือใส่เลเวลหนึ่งสามอัน แต่ว่าเออเป็นไปได้เป็นตาประทับอันเดียวกันก็จะดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปใส่ตาประทับที่คนละอันมันก็ไม่ได้ออฟไงหมีพูดถูกว่า ก็คือเนี่ยอุราฮาระหมีก็ไปรีท่าไม้ตายเนี่ยให้เลเวลหนึ่งอันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเลเวลสามถูกไหมครับแค่นี้จบแล้ว วิธีการรีก็คือเนี่ยครับใส่นี่ใส่เลยก็ไปทำตาประทับหกดาวที่เอ่อทำออกมาแบบอันกากๆอะ option ไม่ดีอะเราเอาเอามาใส่แล้วรู้สึกว่าออฟมันไม่ดีก็มาใส่ตรงเนี้ยครับเสร็จแล้วพอกดไปมันก็จะรีออฟเพื่อนๆก็ให้มันกดรีออฟให้เราตรงที่เราเล่นแค่นี้ครับจบเรียบร้อยแล้วอันนี้สรุปให้ฟังนะอ่ะมีก็เอาอิจิโกะไปใส่เหมือนเดิมอ่ะทีนี้สรุปจบในส่วนขัดเกลาก่อนแล้วนะเออเดี๋ยวขออนุญาตบอกออฟก่อนเอาแบบไล่ตัวไปเลยนะอันนี้พูดถึงเป็นมุมมองส่วนตัวของหมีนะหมีคิดว่างินน่าจะเป็น skill ต่อสู้ครับเพราะว่าอะไรใช่ไหมเพราะว่าตัวงินมันมีชาร์จสามแล้วแรงพอๆท่าไม่ตายเลยไปเปี้ยงทีก็สองล้านอะงินนะถ้าถ้าเป็นหมีนะหมีคิดว่า skill ต่อสู้ครับเพราะว่าเป็นเออเรากดชาร์จสามทีเลยใช่ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆยังงงอยู่ใช่ไหมก็คือหมีก็ไปกดเนี่ยครับใส่เอ่อ option หกดาวกากๆหกดาวอะไรก็ได้ให้มันรีออกมาเป็นไอเนี่ยครับอ่า skill สนามต่อสู้อันหนึ่งใช่ไหมเสร็จแล้วหมีก็ไปรีอีกอันหนึ่งทำไปเรื่อยๆเนี่ยทำสามอันให้ออฟมันตรงกันแค่เนี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเอ่อทำออฟของของของงินใช่ไหมออฟงินเนี่ยออฟออฟแรกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยพูดเป็นเรื่องตาประทับแล้วกันเดี๋ยวพูดขัดเกลาให้จบก่อนแล้วกันอ่ะโอเคงินมีอะไรดีบ้างใช่ไหมหมีแนะนำ skill ต่อสู้เพราะว่าหมีดูแล้วมันชาร์จบ่อยครับแล้วก็ไม้ตายหมีว่าสองอันเนี้ยโอเคหรือว่าเพื่อนๆจะเอาโจมตีเอ่อทั้งหมดก็ได้ครับแยกย่อยไม่ค่อยใช้นะน้อยสนามรบนี่ไม่ใช่เกี่ยวกับงินไม่ต้องครับเนี่ยเอาโจมตีทั้งหมดได้ก็ขึ้นทุกอย่างแค่นี้สามอย่างหรือเพื่อนๆจะเอาเป็นในส่วนโจมตีเต็มแรงโจมตีเต็มแรงคือสายโจมตีครับเห็นไหมสร้าง damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ดีก็ลองเลือกเราแล้วกันแต่ถ้าเป็นหมีหมีเอา skill ต่อสู้เพราะว่าเพราะว่าพันธะงินมันยังบอกใบ้เลยให้ใส่ skill ต่อสู้ถูกไหมเนี่ยเพื่อนดูไหมถ้าเกิดสายสนับสนุนก็คือสายสนับสนุนก็พวกฮิวอุราฮาระอะไรแบบนี้อิโนอุเอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าสายยุทธศาสตร์ก็พวกไอเซนอ่าโทเซนอะไรพวกเนี้ยครับก็เลือกใส่เอาให้มันตรงแค่นั้นเองแล้วก็พยายามปรับสามออฟจบแล้วแค่นั้นเอง ถ้างินหมีใส่ skill ต่อสู้ หรือจะไม้ตายก็ได้เพื่อนเลือกเอาให้มันตรงสาม off อ่ะเดี๋ยวหมีเดี๋ยวหมี ไล่ตัวเลยนะ ไอเซน skill สนามรบเลยครับ อันนี้แบบไม่ต้องคิดเลย อันนี้ดูจากผู้เล่น top five เลยนะ แต่แต่ไอเซน off หมีไม่ค่อยดีเดี๋ยวหมีต้องไปเปลี่ยน เนี่ย skill ต่อสู้เนี่ยถ้าไปงินได้จะดีมากครับ ไอเซน off อะไรใช่ไหมอ่ะ ไอเซนนี่ส่วนใหญ่เขาจะเอา skill สนามรบครับ เพราะว่าต่อให้เพื่อนๆกด ultimate เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องไปกดซ้าย มันก็เลยเป็น skill สนามรบ stack สี่สิบ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาไป skill สนามรบกันหมดเลยเพราะ damage แรง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาโจมตีอย่างอื่นก็ได้นะ ก็ลองเลือกเอา อันนี้แค่แนะนำเฉยๆ เป็นความเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ดูจากผู้เล่น top save เขาก็เล่นกันอย่างเงี้ยอ่ะ อ่ะต่อไปอุราฮาระนะครับ อุราฮาระเป็นสายสนับสนุนเราก็แบบตีลด debuff บวกพลังโจมตีเราทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่ก็แบบตีมาแล้วแถมมาเนี่ยลดต้านทานศัตรูทั้งหมดอันนี้ก็ดีครับ ก็คือตัวอุราฮาระไปตีเสร็จเนี่ยมันก็ลดค่าต้านทานทุกสายมันก็โดน damage แรงขึ้นเห็นไหมถ้าเลเวลสามก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ลด สิบเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้ก็ดีครับ หรือว่าจะไปใส่สนับสนุนตรงนี้ก็ได้นี่เห็นนะ สร้าง damage อ่าเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์เฉพาะสายสนับสนุนแต่ว่า มีว่าตัวสนับสนุนมันไม่ได้ damage แรงนะ เอามาลดต้านทานทุกสายดีกว่าครับ เพราะว่าจะให้ตัว damage เราแรงๆใช่ไหมเอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้คือคำแนะนำนะครับ อ่าต่อไปโชชิโร่ โทชิโร่ โทชิโร่น่าจะท่าไม้ตายนะ เพราะว่าท่าไม้ตายมันแรงมากเลยอะเท่าที่หมีใช้หรือว่าจะเอาเป็นโจมตีทั้งหมดก็ได้นะ เออ มันก็ใช้ทุกอย่างอะ คือมันรีค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องใช้ตาประทับหกดาวอะเออ กดรีรีรี มีว่าถ้าเกิดสมมติมันตรงสายกับเราเราก็เล่นอะไรก็ได้ อย่างโทชิโร่เป็นสายโจมตีใช่ไหมเพื่อนก็เลือกครับ อาจจะโจมตีปกติไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่แต่ถ้าจะเอาก็เอาได้ skill ต่อสู้ใช้ลินไอ้นั่นอะอะไรนะฮิวลินมารู้หลายรอบอยู่นะเออมีว่าใช้ท่าไม่ตายดีกว่าไม้ตายโทชิโร่แม่งแรงสี่ห้าล้านอะเออ ท่าไม่ตายก็เนี่ยแหละครับนี่ท่าไม่ตายโทชิโร่เลยนี่หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดจุดห้า ฮิวลินมารุนี่น่าจะขึ้นสมมติสี่ห้าล้านก็น่าจะเจ็ดแปดล้านนะมีว่าคุ้ม แนะนำเฉยๆนะอ่ะ อ่ะต่อไปเป็นส่วนอิจิโกะบังไคโอ้นี่แยกย่อยเลยอิจิโกะบังไคแยกย่อยกันแทบทุกคนเลยที่หมีไปส่องอ่ะเออ เพราะว่าตัวอิจิโกะเนี่ยเวลาใช้ท่าเสร็จใช่ไหมครับเอซึกะเสร็จฟันธรรมดามันก็จะแยกเออมันก็จะระบำสุริยันใช่ไหม คือตอนบังไคอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ skill และกะดีๆนะมันแยกย่อยประมาณแปดรอบได้ ซึ่ง damage มันจะขึ้นแบบโอ้โหมันมันแรงมากจริงๆนะอิจิโกะบังไคเนี่ยทำไปเล่นไปเพราะนั้นถ้าเกิดถามว่าขัดเกลา off อะไรใช่ไหม หมีว่าไอ้นี่เลยครับแยกย่อย เนี่ยแยกย่อยเลยครับเนี่ยหกสิบเจ็ดจุดห้าเพราะว่าตัวมันนี่แยกย่อยบ่อยที่สุดแล้วมั้งในเกมเลยโยริจิยังไม่ขนาดนี้เลยนะเออเพราะนั้นเนี่ยเลยครับแยกย่อยไปเลย damage ขึ้นคูคูหรือจะท่าไม้ตายก็ได้นะเอานี้เลือกเอา อ่ะต่อไปโยริจิโยริจิท่าไม้ตายอย่างเบาเลยอะหมีว่าแยกย่อยดีกว่าหรือว่าเอาโจมตีทั้งหมดก็ได้ครับ มันไม่สุดสทางเลยอะ เท่า เท่า เท่าที่เล่นตอนเนี้ยนะ เออ skill สนามโถ skill ต่อสู้กระโดดเหยียบหัวเบามาก ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายเบามากอะ ซุยโคอะไรเนี่ย ล้าน ล้าน ล้านกว่าๆเองครับ แยกย่อยก็น่าจะดี มีว่าถ้าเป็นโยโรจิมันไม่มีจุดเด่นอะไรเลย เอาเป็นโจมตีทั้งหมดดีกว่าครับ ถ้าแบบเพิ่มเป็นหมีนะ โอเค มันเป็นหมีไล่ตัวไปเลยนะ โทเซนก็พวกยุทธศาสตร์ทั้งหลายครับ อะไรก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวกูไปกดอัพดาว ดาวยิ่ง เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ โทเซนหมียังไม่ได้อัพเลยนี่หว่า อ่า โทเซนเอาเป็นยุทธศาสตร์ครับ อะไรก็ได้ที่เป็นยุทธศาสตร์ที่เป็น damage อะ ได้หมดเลย เดี๋ยวกดดูตรงนี้ก็ได้ โทเซน โทเซนมี skill สนามรบ สนามรบแรงอยู่ นี่นี่สนามรบ เพราะว่าตัวมันเป็นยุทธศาสตร์ อ่ะ แล้วก็ใส่เป็นในสายยุทธศาสตร์ได้ครับ นี่เห็นนะ ถ้าเกิดตัวสสายยุทธศาสตร์ใส่มา damage จะเพิ่มอีกสาม ก็คือจากเก้าก็คือเป็นสิบสองครับ แล้วถ้าเกิดใส่ตรงนี้ไปก็จะขึ้นเยอะกว่าเดิมเยอะ อันนี้บวกอีกเก้าเลยเห็นไหม น่าจะประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แรง ถือว่าแรงมากอันเนี้ย ถ้า ถ้าทำได้นะ เลือกเอา อัน อัน อันนี้มีพูดถึงออฟโทเซนนะ แต่ว่าพอดีไม่ได้ทำหกดาวก็เลยกดไม่ได้ ลูเคียคงไม่มีคนเล่นแล้วมั้ง เออ ถ้า ถ้าลูเคียก็สายยุทธศาสตร์เหมือนกัน ก็เลือกเอาเลย จะเอาใส่ยุทธศาสตร์แบบโทเซนก็ได้ skill สนามต่อสู้ก็ได้ครับ เบียคุยะ skill สนามต่อสู้ไปเลย เอ้ย skill สนามรบขออภัย skill สนามรบมันยุทธศาสตร์ เบียคุยะถ้าหมีเล่นนะ เออ แล้ว อันนี้แล้วแต่คนอะ เออ ชอบอะไรก็เล่นอย่างนั้น แต่หมีแค่แนะนำเฉยๆ คงมีเอา skill สนามรบเลยครับ เบียคุยะสนามรบสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง แทบไม่ได้ลงมาตีเลย ถ้าไม่ตายแรงไหมแรง แต่ว่าหมีว่า skill สนามรบสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เออ เอาสนามรบเถอะ หรือไม่ก็เป็นในส่วนสายยุทธศาสตร์ก็ได้ครับเนี่ย เอา damage ก็ได้ สนามรบเถอะ เบียคุยะมันเซนโบแล้วมันก็กลับเลย มันไม่ค่อยได้แบบมาดำลง damage อะไรระบำอะไรกับคนอื่นหรอก โมโมะเป็นสาย sup ครับ สาย sup ใส่อะไร ไม่มีหกดาว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอยืมเบียคุยะหน่อย ยืมมากดดูออฟ โบโมะส่วนใหญ่ทุกสายยุทธศาสตร์จะเป็นเนี่ยครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้านทาน damage เออสายทั้งหมดดีกว่า เพราะว่าฝั่ง damage เราจะได้ตีแรงอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นหมีเล่นนะ หรือว่าจะเอาสายสนับสนุนสร้าง damage แต่สายสนับสนุนมันไม่ค่อย damage นะ เออ เอาจริงเอาเป็นลดต้านทานดีกว่าครับเนี่ยทุกสายมันจะได้โดนแรงๆดีกว่าเนี่ย เนี่ยเราต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ จะได้โดน damage แรงๆ ถ้าเกิดเป็นหมีเล่นอ่ะ เออ ตัวส่วนใหญ่ตัวสายสาย sup ก็จะมาประมาณนี้อยู่แล้วอะ โทมุระนี่เลย โอ้โห การ์ดหมากูไปไหน อ๋อ ไอ้นั่นยืมไป มึงนะ ไม่มีไม่ได้ทำหกดาวทุกตัวไง โทมุระนี่เลย skill สนามรบเลยครับ เพราะว่าโอ้โหตัวแกนี่ส่วนใหญ่จะกดสนามรบมาช่วยสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะว่าตัวแกไม่ค่อยได้ออกมาบู๊อะเออสนามรบดีกว่า ไม้ตายแกอะไรก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะไอเรียกหมาบางใครส่วนใหญ่จะเน้นสนามรบมากกว่ามีแนะนำสนามรบ ถ้าถ้า ถ้าความเป็นส่วนตัวมีนะ อันนี้พูดถึงพี่หมานะ ไม่ใช่โยโรอิจินะครับอ่ะต่อไปน้องยาจิรุน้องจิรุใส่ sup ไม่มีแนะนำใส่รถต้านทาน ต้านทานทุกสายอะใส่สามเลเวลแต่ส่วนใหญ่ตัวสาย sup คนไม่ค่อยทำหกดาวหรอกเพราะว่าต้องไปทำพวกสายยุทธศาสตร์กับโจมตีแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องทำอะครับ อิงคาคุคงไม่มีคนเล่นแล้วมั้งใช่ปะ เอองั้นตัดไปเลยแล้วกัน อิโนเอะเหมือนเหมือนกันเลยครับลดต้านทานเหมือนกันเพราะว่าอิโนเอะเป็นสายสาย sup เหมือนกันนะ อิชิดะไม่น่ามีคนเล่นนะไม่เคยเห็นคนเล่นเลยอิจิโกะร่างแรกไม่มีคนเล่นคนใหญ่ไปเล่นบังไคไม่ก็ชิไค เนมเนมใส่ลดต้านทานครับถ้าถ้าการ์ดตาประทับก็อุราฮาระเนี่ยอ่ะชิไคชิไค ชิไคไม่มีไม่เห็นมันมีแยกย่อยเลยนะเอาเป็นท่าไม้ตายดีกว่าเทสึกะเทโชมันแรงอยู่ เอาเป็นท่าไม้ตายดีกว่าครับถ้าเกิดมีเล่นหรือว่าเอาเป็นโจมตีเต็มกำลังก็ได้โจมตีเต็มกำลังก็ไอ้นี่ก็ได้เนี่ย หกดาว ขออภัยนะมันไม่ได้ทำทุกตัว <laughs> ไอจิโกะบังไคนะไม้ตายเลยครับเทสึกะแรงโคตรนะเนี่ยแต่สู้บังไคไม่ได้บังไคมันโคตรแรง หรือโจมตีทั้งหมดก็ได้ครับอันนี้เราพูดถึงเอ่ออิจิโกะบังไคไออิจิโกะชิไคนะแล้วก็ตัวอิจิโกะมันเป็นสายโจมตีเอาโจมตีเต็มแรงอันนี้ก็จะดีสุดครับถ้าเป็นไปได้นะ มันต้องไปรีออฟอะเออ ไม่น่ามีคนเล่นแล้วส่วนใหญ่อิซึกายะไม่มีแล้วโอเคอันนี้มีศพไปในส่วนเรื่องเอ่อขัดเกลานะอันนี้พูดแบบละเอียดยิบเลยก็ลองดูแล้วกันนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงตาประทับต่อเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาเป็นแบบคลิปแบบทีเดียวจบไปเลยผู้เล่นจะได้ไม่ต้องไปนั่งเปิดหลายคลิปนะตาประทับงินงินจะต้องทำอันอันอันนี้พูดพูดพันธะไปด้วยเพราะว่าตัวของงินมันต้องใช้นะนี่อันใหม่เลยครับอันนี้ได้จากกิจกรรมตีบอสสองล้านมีทำไกด์ไปแล้วลองไปดูได้เป็นสายฟรีแล้ว
なんや、珍しいね。僕に話しかけるやなんて。
ใครจัด tier นี้นะครับไม่ไม่ใช่หมีไม่ใช่หมีไม่ใช่หมีเป็นผู้เล่นเอ่อเขาเรียกว่าสุลต่านอินโดอินโดเขาจัดกัน หมีว่าใช้ได้อยู่ยกเว้นอิจิโกะบังไคตัวเดียวเออ ในใน tier ล่าสุดที่ลงนะครับ ตัวงินจะต้องทำ damage เอ่อโบนัสผิดปกติหนึ่งร้อยห้าสิบไม่งั้นจะไม่ได้ damage โบนัสผิดปกติสี่สิบอันนี้มันแปลผิดอันนี้มันแปลไทยมัน skill สนามรบแต่ว่าถ้าไปกดอังกฤษจะเห็นเลยครับมันคือ skill สายต่อสู้เพราะฉะนั้นเหมาะกับงินเพราะฉะนั้นตัวงินงินจะต้องทำตาประทับให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมครับ
相変わらずやな。僕の真相、
ทำตาประทับหนึ่งร้อยห้าสิบก็นี่เลยง่ายๆเลยนะเอาแบบ
どのくらい伸びるか知ってる？
cool ๆเลยก็คือนี่เลยทำแค่อันที่สามเป็นโบนัสโจมตีปกติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็เป็นในส่วนใส่การ์ดเมื่อวานหมีลืมมองนี่เมื่อเกิดเป้าหมายติดสถานะผิดปกติเห็นว่าจะติด damage ผิดปกติโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีก็คือแค่นี้ก็เกินแล้วครับของหมีก็ถ้าติดไอเนี่ยติดสถานะก็คือเกินหนึ่งร้อยหกสิบก็ติดแล้วเข้าเงื่อนไขพันธะแค่นี้จบแล้ว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาพันธะยี่สิบก็เอาออฟลองแต่ว่าหมีหาไม่ได้มีหาดีได้แค่นี้ก็เลยใส่แค่นี้ไปก่อนนะครับอันนี้คือโอ้โหใช้ได้เลยถือว่าดีเลยแหละ ใจจริงอยากให้ค่าพลังชีวิตออกเป็นโบนัสผิดปกติแต่มันยากไง ใช่ไหมล่ะเออ ตาประทับใส่ของยินนะครับ แล้วก็โบนัสอันแรกโบนัสทะลวง ลองมาจะโจมตีเปอร์เซ็นต์อ่ะ อันที่สองอัตราคียินต้องใส่อัตราคี damage คีเล่นไม่ได้ เพราะว่าติดยากครับเทีย อ่ะ อันที่สามใส่โบนัสผิดปกตินะครับ เอาไปดีสุดของพี่ยินเลยก็คืออ่ะเอ่อโบนัสผิดปกติอ่อนอันหนึ่งก่อน แล้วก็อัตราคีอัตราคีต้องมีไม่มีก็ติดยากครับ damage critical แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์เวลาติดทะลวงมันคิดจาก damage ของยิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นโจมตีเปอร์เซ็นต์เรายิ่งเยอะมันยิ่งติดแรงอ่ะเรียบร้อยนะครับจบไปในส่วนของยิน ทีเดียวเลยขี้เกียจแยกคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดี๋ยวผู้เล่นก็ต้องไปเปิดหาใช่ไหมล่ะเอออ่ะต่อไปเป็นในส่วนไอเซนนะครับโซซุเกะแต่แต่อันนี้ขอพูดพันธะพร้อมกันไปเลยแล้วกันนะอ่าไอเซนใส่พันธยุทธศาสตร์ครับผมอันที่สองเป็นกิจกรรมของอ่าพี่ไอเซนเขานะสามเกอร์อันนี้แรงสุดแล้วของไอเซนนะครับแล้วก็ตัวไอเซนมันเน้น skill สนามรบมากกว่าเพราะว่ามันใช้ท่าไม้ตายสี่สิบ stack เพราะฉะนั้นใส่แรงตัวไอเซนเอ่อขัดเกลาไม่ต้องพูดพูดแล้วเรียบร้อยเนาะไอเซนใส่อันแรกออฟและออฟอันซ้ายคือโบนัสวิญญาณลองมาโจมตีเปอร์เซ็นต์อ่ะอัตราคีแต่ถ้าคนอื่น ซี หก ก็ damage คีไปเลยครับอ่ะอันที่สามไปใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ออฟของไอเซนดีสุดคืออัตราคี damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราชาร์จถ้ามีเล่นมีเล่นอย่างนี้อ่ะโอเคอุระฮาระเคสึเกะยาดิเลซิโอ <laughs> ชอบเสียงแกนี่ครับพลังโจมตีตัวละครเอาง่ายๆตัว sup ทุกตัวใส่บรรทัดนี้หมดเลยเพราะว่าบวกพลังโจมตีให้ตัวละครเอ่อทุกทุกคนในปาร์ตี้นะครับอุระฮาระเน้นออฟอะไรเอ่อดีสุดคือฟาดฟันแต่หมีไม่หาไม่ได้ก็เลยโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับเอาเอาเอาอันซ้ายนะอ่ะอันกลางเอ่อมีใส่ damage critical เพราะว่าตัวอุระฮาระเคสึเกะมันเป็น buff ครับผมตรงนี้เผื่อใครไม่ทราบนะครับนี่เห็นนะมันคิดจากเอ่อ damage critical เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเปลี่ยนให้เพื่อนเราในปาร์ตี้จะแรงขึ้นโคตรๆเพราะนั้นตัวอุระฮาระควรจะทำ
何か私にお手伝いできる。
damage critical ให้เบิ่มๆครับเนี่ยมีก็อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายามทำสองร้อยเจ็ดสิบเลยก็ได้ครับยิ่งแรงทำยิ่งทำเยอะก็ยิ่งแรงออฟที่สองมีเลือกใส่ damage critical แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องมีอัตราคีด้วยไงไม่งั้นมันยิงไม่ติดคีนะครับอ่ะเอาไปเอาอันที่สามมีใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจริงๆถ้าไม่ตายอุระฮาระแค่กดชาร์จสองทีมันก็เต็มแล้วเลยไม่จำเป็นต้องใส่อัตราชาร์จในความรู้สึกส่วนตัวของหมีนะครับเพื่อนๆควรจะอัพอะไรอัพอันนี้ครับเวลากดชาร์จมันจะมันจะเอ้ยอันนี้ป่าวะเออนี่นี่เนี่ยอัตรารับท่าไม่ตายอันนี้อัพเต็มเสร็จแล้วกดชาร์จสองทีเต็มเลยอันนี้คือคนถามใต้คอมเมนต์เยอะอ่ะประมาณนี้นะครับอุระฮาระออฟอะไรแน่นอนครับ damage critical ต้องออฟแรกเลยเอาเอา damage critical นี่คืออันดับหนึ่งรองมาก็อัตราคีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีชาร์จท่าไม่ตายชาร์จท่าไม่ตายไม่ต้องก็ได้นะเอาจริงถ้าอัพเต็มแล้วอะเออก็ประมาณนี้แหละครับพยายามให้ออฟมันลง damage critical เยอะๆครับพยายามทำ damage critical ให้เนี่ยเนี่ยสมมุติของหมีเนี่ยมันลงอัตราคีต้องไปลง damage คีเอาให้มันประมาณสัก สามถึงสี่ อันแค่นี้เพื่อนๆจะ damage critical ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้จบเรียบร้อยเอาต่อไปอิซึกายะพันธะนี่เลยใส่ของเขาเองเลยครับเพราะว่าอิซึกายะทำอัตราคีง่ายเพราะว่าจะปัดหรือใช้ skill สองทีก็อัตราคีสี่สิบใส่การ์ดอีกยี่สิบทำอัตราคีง่ายมาก ก็จะบวกถ้าเกิดอัตราคีหกสิบเห็นป่ะจะบวก damage ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับประมาณนี้อ่ะอิซึกายะใส่ตามนี้อ่ะออฟแรกโอดาวิญญาณลองมาก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ อันที่สองใส่ damage critical เลยเพราะเนื่องจากอัตราคีของอิซึกายะฟรีสี่สิบอยู่แล้วใส่การ์ดเบิ่มเบิ่ม อ่ะต่อไปออฟที่สองโจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้าหมีเล่นตามนี้นะครับก็ออฟ option ที่ถูกต้องใช่ไหมออฟดีสุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีมีมีปัญญาแค่นี้แหละ อัตราคี damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีช้าถ้ามันตายจะได้ไวขึ้นนะครับจะได้บินกันมันพยาค่ะประมาณนี้เอาไล่ไป อ่ะต่อไปอิจิโกะบังไคข้าคือพระเอกเดี๋ยวรอก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวอิจิโกะฮอลเลอร์จะมาแล้วรอกันรอกันก่อนไม่รู้จะอยู่กันถึงกันเปล่าวะ อันนี้หมีใช้เป็นในส่วนอัตราคีหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็โจมตียี่สิบเลยครับของอิจิโกะ อ่ะเหนื่อยนิดนึงครับ อ่ะออฟหลักนะครับใช้โจมตีฟาดฟันถ้าไม่มีโจมตีเปอร์เซ็นต์ออฟที่ถูกต้องออฟรองสี่ออฟของอิจิโกะก็คืออัตราคี damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราชาร์จอันนี้แหละคือสวยเวอร์เป็นอันเดียวที่มีขอโม้หน่อย อันที่สองถ้า ซี เยอะๆเนี่ยแนะนำ damage critical ดีกว่าของมี ซี ศูนย์ก็เลยใช้แบบอัตราคีมันไม่ติดคีไง อ่ะเอาไปอันที่สามชาร์จอ่ะอิจิโกะต้องชาร์จนะมันใส่หน้ากาก horror ช้ามากจริงๆถ้าเพื่อนๆไม่ไม่อัตราชาร์จเนี่ยหมีบอกได้เลยว่าบางทีจบ fight ไปแล้วเนี่ยยังไม่ใส่หน้ากากเลยก็มีพอเวลามาใส่หน้ากากแรงมากแรงแบบโอ้โหบ้าพาวสุดๆนะพี่อิจิโกะ เรียบร้อยอ่ะต่อไปโยโรอิจิซังใส่เป็นในส่วนของหมีใส่เป็นโทของโทชิโร่นะเพราะว่าอัตราคีทำง่ายหกสิบเพราะว่ามันจะมี skill อ่าซุยโคเนี่ยมันจะบวกคีถ้าจำไม่ผิดนะใช่ป่าวะเอ้ยบวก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 อันนี้ damage ถ้าบวกอัตราคีจะเป็นของพี่หมาเออโทมุระ เอ้ยมันเอ้ยจำได้มันบวกคีไม่ใช่เหรอการ์ดอะเออเออเออใช่ใช่นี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 ่ น่ะเนี่ยครับบวกอัตราคีอยู่ที่ยี่สิบ แต่ก็ต้องใส่อัตราคีอยู่ดีไม่งั้นก็ไม่ติดเพราะว่าใส่การ์ดยี่สิบพี่หมายสิบห้า สามห้าต้องใส่อ่ะเออแต่ว่าตอนนี้หมีมาใส่ damage คีแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องไปให้มันลงออฟอะอัตรา critical เนี่ยให้มันเยอะๆหน่อยไม่งั้นมันจะไม่ติดเนี่ยถ้าเกิดเทียบตัวของหมีนะ
なめられたもんじゃのう。
อ่ะอัตราคีหมีแค่สามสิบห้าเองครับ ก็โทมุระก็สิบห้าก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ติดซุยซุยโคอีกยี่สิบใช่ไหมก็ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างประมาณนี้ครับลองดู ต้องใส่ damage คีอะถ้าถ้าใส่อัตราคีเบามากคือโยโรจิแม่งเบาจริง อ่ะ option ของโยโรจิอันแรกคือต่อยต่อยแรงสุดแต่ว่าไม่มีโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับเอา option ที่สองถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แนะนำใส่อัตราคีไปก่อนแล้วค่อยใส่ damage คีอันนี้มีของพอใช้ได้แล้วเลยไปใส่ damage ตอนแรกก็ใส่อัตราคีเพราะมันไม่คีเลยอ่ะ option ที่สามโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ option ที่ถูกต้องของโยริจิก็คือมีมีออฟเทพบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลย ดีสุดได้แค่นี้แหละก็อัตรา critical damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราชาร์จ ประมาณนี้ อ่ะต่อไปโทมุระคาเอง ใส่ยุทธศาสตร์ของไอเซนเลยครับ แรงสุดแล้ว อ่ะ แล้วก็โทมุระ เอา เอาตอนนี้ใส่ของอิน ใส่ของอินแรงกว่า ใส่ของหมาสู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าเราไปกดไกด์เกมก็เขาก็แนะนำอ่ะ เออ ก็ไปใส่ของอินดีกว่า ใส่ของอินก็คล้ายๆของอินเลยอ่ะ เออ ออฟเดียวกันเลย ก็อันแรก อันที่สามโบนัสผิดปกติ อ่ะ อันที่สองอัตราคี แล้วก็อันที่สามสายทะลวง แต่ถ้าไม่มีโจมตีเปอร์เซ็นต์ ออปชั่นที่สูงของโคมุระก็คืออัตราคีโบนัสผิดปกติโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราชาร์จ หรือว่าจะเป็น damage คีก็ได้เลือกเอา แต่ damage คีจะดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ตายมันก็สลับยุทธศาสตร์กด สองสาม ทีก็เต็มแล้วอะ เออ ลูเคียคงไม่มีคนเล่นแล้วมั้ง ลูเคียถ้าเล่นใส่ยุทธศาสตร์ครับ ของไอเซน แล้วก็ใส่ของเบียคุยะ เบียคุยะ ออฟเดียวกันเลย พี่เบียคุยะ พี่ พี่ พี่เบียอยู่ไหน เออ พี่ พี่เบียครับ ใส่ แต่ว่าของลูเคียตรงนี้ อันแรกจะเปลี่ยนเป็นวิญญาณนะครับ แล้วก็อันที่สองใส่อัตราคี อันที่สามใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์ ออฟที่สุดก็คือของลูเคียก็คืออัตราคีคอน damage คอนโจมตีเปอร์เซ็นต์ อัตราชาร์จ อ่ะ ต่อไปพี่สุดหล่อเบียคุยะครับผม มีน้องก็ต้องมีพี่ใส่ของไอเซนยุทธศาสตร์เลย เซนโบซากุระก็แรงทีเดียว ปอบปลาทีห้าแสนได้มันก็มีติดคีเป็นล้าน อ่ะ ออปชันอันแรกคือฟาดฟัน ถ้าไม่มีโจมตีเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันที่สองอัตราคี อันที่สามโจมตีเปอร์เซ็นต์ ออปชันที่ถูกของเบียคุยะคุงก็คืออัตรา critical damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีชาร์จท่าไม่ตายครับผม โมโมใส่อุราราเคสึเกะ ใส่เป็นในส่วนพันธะ ใส่เป็นในส่วนเพิ่มพลังโจมตีทุกตัวละครในทีม เพราะว่าโมโมแทบไม่ค่อยมาตีหรอก โมโมมาช่วย buff ซะมากกว่า คือไอ้พวกอาวุธพวกนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะว่าเราใส่ของตัวของเขาเองดีที่สุด อันนี้หมีเลยไม่พูดเนาะ ใส่อุราฮาระ ออปชั่นก็คือเอาเป็นโจมตีวิญญาณหรือโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สองอัตราคี แล้วก็อันที่สามใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ ออปชั่นเหรอ ก็อัตรา critical damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีชาร์จ แต่ว่าไม่ค่อยตีหรอก แต่ก็ทำไว้ก็ได้ครับ นิดๆหน่อยๆ พี่หมา พี่หมาใส่ของไอ้นี่เลย นี่ อันเดียวกัน พี่หมาใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แต่พี่หมาเป็นสายหมัดต้อง ถ้าดีสุดคือ เอ่อ โบนัสสายหมัดนะครับ อัตรา critical แล้วก็ เอ่อ ตัวพี่หมาใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปใส่โบนัสผิดปกติไม่เกี่ยวกับพี่หมานะ เพราะพี่หมาเป็นสายต่อยนะครับ ออปชั่นที่ถูกต้องของพี่หมาซาจินนั่นก็คือ อัตรา critical damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์ อัตราชาร์จ โอ้โห พูดทุกอันเลย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ต่อไปโยโร เอ้ย ไม่ใช่อะไรนะ ไอ้น้องชื่ออะไรนะหมีลืมละ
強いやつは私が勝たしとくからね。
ยาจิรุจัง อ่า ลูกสาว เอ้ย ไม่ใช่ ลูก จะบอกว่าอะไรวะ คนสนิทของซาราคิเคนปาจินะครับ ใส่เป็นในส่วนเพิ่มพลังโจมตีของทุกตัวละครในทีม อ่ะ ใส่อุราเคสึเกะ เพราะว่าน้องมา buff น้องไม่แค่นั่งเชียร์ น้องมานั่งหน้า นั่ง นั่งหน้าริม buff โจมตีให้เพิ่มอัตราคีให้ อ่า ออปชั่นอันแรกก็คือโจมตีเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นในส่วนสาย เอ่อ โบนัสฝ่ายฟาดฟัน ตัวน้องเป็นสายฟาดฟันนะครับ อันที่สองอัตราคี อันที่สาม ใช้อัตราชาร์จดีกว่า ตัวน้องอัตราชาร์จแม่งช้ามากเลยอะ เออ อันนี้แล้วแต่คนนะ บางคนเอาโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ option ที่ถูกต้องของน้องโยริจิ เอ้ย ไม่ใช่โยริจิ อะไรนะ ยาจิรุ อัตรา crit damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราชาร์จ เน้นอัตราชาร์จเยอะๆครับ อัตราชาร์จชาร์จทำไม่ได้ อิงคาคุไม่น่ามีคนเล่นแล้วมั้ง ทุกคนไปงินกันหมด ขออนุญาตไม่พูดเนาะ อิโนเอะ อ่า อิโนเอะจัง ใส่เป็นส่วนสาย support ก็เลยใส่พันธะ buff โจ buff ให้ทุกคนนะครับ ใส่อุราฮาระเคสึเกะสามอันนะ แล้วก็แน่นอนนักเรียนญี่ปุ่นคือดีครับ โอ้โห สุดยอด แม่ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย option ซ้ายก็คือโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน เอ่อ น้องเป็นสายวิญญาณก็ใส่สายวิญญาณจะแรงที่สุด แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มา damage นะ อ่ะ อันที่สองอัตราคี อันที่สามใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีไม่มีออฟแล้วไง ก็เลยใส่ไปก่อน ออฟรองของอิโนเอะก็คืออัตราคี damage คอนโจมตีเปอร์เซ็นต์ อัตราชาร์จ เหมือนเล่นเล่นคล้ายๆกัน อิชิดะไม่มีคนเล่น โอเค อิจิโกะชิ เอ่อ ร่างแรกไม่มีคนเล่นเขาไปเล่นชิไค เนม เนมุใส่เป็นในส่วนพันธะ buff โจมตีครับ อ่ะ แล้วก็อุราฮาระเฮสึเกะ ยาดิเลซิโย ใส่อะไรบ้าง อ่ะ สายต่อยครับ สายต่อย แต่ว่าถ้ารองลงมาก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical แล้วก็อัตราชาร์จถ้าไม่ตาย เนม ถ้าไม่ตายช้า แล้วก็เล่น มัน มันเล่น buff หมัดยากนะ หมีไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ ไปเล่น ไปเล่น buff ข้างบนสามตัวดีกว่า อ่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ อิจิโกะ ชิไค ใส่เหมือนบังไคเลยครับ เอาของบังไคมาใส่ แต่บางคนจะเอาเรนจิมาใส่ก็แต่ แต่ใจของตัวมันเองอ่ะดีสุด แต่คือเรนจิมันใส่ได้หลายตัวไง ก็เลือกเอา อ่ะ ต่อไปนะครับ ของชิไคก็ใส่เหมือนกันเลย ก็คือโบนัสสายฟาดฟันดีสุด รองมาก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ อ่ะ option ที่สอง อัตรา critical option ที่สาม เอ๊ะ ถ้าเป็นตัวชิไคหมีใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์ดีกว่า เพราะว่าตัวชิไคท่าไม่ตายมันเร็วนะ มันไม่เหมือนบังไค บังไคมันช้ามาก บังไคนี่แบบต้องบังคับใส่เลยครับ อัตราชาร์จท่าไม่ตายบังไคต้องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่งั้นช้ามาก แล้วแน่นอนเหมือนกัน option ของอิจิโกะบังไค เอ้ย อิจิโกะชิไคก็คือเหมือนกันเลย ก็คืออัตรา crit damage คอนโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วอัตราชาร์จ สี่ ออฟแบบนี้ถ้าหาได้ก็ดี ถ้าหาไม่ได้ก็อัตรา critical damage critical โจมตีเปอร์เซ็นต์ สาม ออฟนี้ต้องมี ไม่งั้นมันไม่แรง อ่ะ ชิไคตามนี้ครับ อย่าลืมไปใส่การ์ดตามประทับของเขา ถ้าไม่มีบังไคก็เอาชิไคได้ แต่ว่าถ้าตอนนี้งินมาเล่นงินไปเลยครับ งินเก่งกว่าเยอะ อ่ะ เรียบร้อยจบเรียบร้อย โอ้โห เหนื่อยมากมาย เหนื่อยสุดๆเลย สำหรับพันธะตาประทับแล้วก็เป็นในส่วน เอ่อ อะไรนะ ขัดเกลาทุกอย่างจบลงในคลิปเดียว ก็เอาเป็นว่าช่วยเหลือผู้เล่นนะครับ สำหรับคนที่มาเริ่มเล่นใหม่หรือคนที่ยังงงอยู่ท่าไม่ตายมันยังไงวะ ขัดเกลามันจะไม่ขึ้นสักทีกู
なんや、
กูใส่ไปหลายทีแล้วมัน
珍しいね。
มัน มันไม่ขึ้นเลเวลสองให้สรุปก็คือต้องใส่เป็นในส่วนขัดเกลาออฟเดียวกันสามอันแค่นี้ครับจบแล้ว
僕に話しかけるやなんて。
แล้วก็อย่างที่บอกก่อนจะทำนะ ต้องไปคัด คัดออฟสี่ออฟให้ดีก่อน หนึ่ง ต้องไปคัดออฟสี่ออฟก่อนเลย ก่อนขึ้นหกดาวอ่ะ ถูกไหม พอขึ้นหกดาวเสร็จแล้วก็ถ้าออฟมันออกมากากอย่างของหมีสนับสนุนเงี้ยหมีก็ขัดเกลาเอาหกดาวที่กากสุดของเราใส่เข้าไป แล้วก็รีของหมีก็เอาเป็นในส่วน skill สายต่อสู้ ถ้าหมีเล่นอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ ขอให้คนเล่นเกม Bleach Soul Resonance อย่างมีความสุข เบื่อใครอยากให้ทำไกด์อะไรบอกได้ เพราะว่าทุกไกด์ที่ทำก็คือผู้เล่นขอมานะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ